สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร แฟมิลี่นะครับ มาครับมาเบิ่งกับข้าวแลงลุงเพชรนะครับเด้อนี่ โอ้เนี่ยครับ มีตำมะฮุ่งอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ กับแกงปลาครับ แกงปลาอย่างน้อปลาสลิดบ่แกงปลาสลิดเนาะมาครับมากินข้าวนำลุงเพชรเด้อครับเด้อกับข้าวแลงลุงเพชรครับนี่
กำลังแซ่บเด้อค่ะเด้อมาเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ย
อย่างแซ่บเลยครับ กับข้าวลุงเพชรมื้อนี้เด้อครับเด้อกับข้าวแลง มีสองอย่างครับ มีส้มตำกับแกงปลาครับมื้อนี้ มาครับมามามากินนำกันขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ